คำกริยาที่ใช้บ่อย2 吹吹 เป่า พัด 吸吸 ดูด ซับ สูด 扔扔 โยน ขว้าง 踩踩 เหยียบ 写写 เขียน 唱唱 ร้อง 抢抢 แย่ง ปล้น 吐吐 คาย ถ่ม 吐吐 อาเจียน 尝尝 ชิม 开开 เปิด 关关 ปิด 咬咬 กัด ฟังแล้วอย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ 再见。